คลิปนี้แนะนำ Toyota Vios 1.5G ปี 2011 นะครับ ขาวใส ใหม่สภาพเหมือนป้ายแดง พร้อมใช้ในราคาเพียง 269,000 บาท ออกรถที่ 0 บาท ผ่อนเพียง 5,304 บาทครับ ครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับเจ้า Vios 1.5G คันนี้กันเลยนะครับ ไปเลยกันเลยนะครับ ความรู้สึกแรกนะครับที่ขึ้นมานั่งขับบนเจ้า Vios 1.5G นี้นะครับ ค่อนข้างจะภายในเก๋งจะ โล่ง โอ่โถงหน่อยนะครับนั่งสบายนะครับพวงมาลัยเวลาการเลี้ยวนะครับออกตัว และ ออกตัวค่อนข้างจะ สปีดได้ดีนะครับรอบ เรามาลองใช้ฟังก์ชันนะครับในโหมดเครื่องเสียงนะครับ
ต่อการผูกขาดตลาด
เนี่ยครับ
มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าในธุรกิจ
ปรับวอลลุ่มเสียงขึ้นเสียงลงได้นะครับเลือกคลื่นนะครับวิทยุ
ที่ต้อง
สแกนได้นะครับ ใช้งานสมบูรณ์นะครับคันนี้สภาพ ป้ายแดงเลยนะครับ อัตราการเร่งนะครับ ที่รอบ ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ สปีด เสียงภายนอกไม่ค่อยเข้ามานะครับค่อนข้างที่จะเงียบสมบูรณ์ดีนะครับ กระจกด้านหน้ามองทัศนวิสัยในการขับขี่ได้แม่นยำและชัดเจนนะครับมองเห็นได้ชัด การตีวงเลี้ยวนะครับ ของ Vios รุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับไม่กว้างนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพามาชมภายในของรถ Vios 1.5G ปี 2011 นะครับ เริ่มจากที่พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังจากโรงงานนะครับ แล้วก็ ชุดควบคุมเสียงมัลติฟังก์ชันนะครับของเครื่องเสียง ของ Vios นะครับแล้วก็พวงมาลัย Airbag ABS ถุงลมคู่นะครับรถรุ่นนี้ กระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างจะปรับไฟฟ้า นะครับ จะสังเกตได้ว่ารถรุ่น Vios นะครับ 1.5G รุ่นนี้หรือสเปคทุกๆรุ่นของ Vios นะครับ จะมีคอนโซลเรือนไมล์อยู่ที่ตรงกลางนะครับหน้าเข็มไมล์วัดรอบนะครับ เกจจับความเร็ว เข็มขัดนิรภัยนะครับ จะมีไฟเตือนถ้าเราไม่ได้คาดเข็มขัดนะครับ ปิดประตูไม่สนิทไฟจะโชว์นะครับ ภายในนะครับ ชุดเครื่องเสียงจะเป็นชุด MP3 นะครับ แล้วก็พลาสติกขึ้นรูปนะครับ เคลือบเงา หน้าปัดค่อนข้างจะสวยนะครับ มีสีสันหรูหรานะครับ สะดุดตา ชุดควบคุมแอร์นะครับ พัดลมนะครับ เบอร์ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ชุดปรับอุณหภูมิความเย็นในห้องผู้โดยสารนะครับ ชุดหัวคันเกียร์นะครับ จะเป็นคันเกียร์หุ้มหนังครับ แป้นคันเกียร์จะเป็นชุดโครเมียมนะครับ จากโรงงานรุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เบรกมือนะครับ ก็จะมีชั้นวางแก้วนะครับ ซ้ายขวานะครับ สะดวกในการขับขี่นะครับ วางแก้วกระจกไฟฟ้าชุดเปิดประตูนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ หุ้ม ภายในจะเป็นสีบรอนซ์เบาะหนังนะครับ จากโรงงาน เป็นยังไงบ้างครับที่เราไปทดลองการขับขี่ของรถเจ้า Vios 1.5G คันนี้มานะครับ เส้นทางที่เราวิ่งมาก็ค่อนข้างจะรถจราจรหนาแน่นนิดนึงนะครับ แต่ก็เวลาขับขี่ค่อนข้างที่จะทรงตัวได้ดี เข้าตามซอยนะครับ ซอกแซกได้ง่ายนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างจะนิ่มนะครับ สมบูรณ์ครับ เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของ Vios 1.5G นี่นะครับเป็นปี 2011 นะครับ มาดูสภาพภายนอกนะครับ สีขาวสดใสนะครับดูโคมไฟหน้ากระจังหน้าโครเมียมนะครับ โลโก้โตโยต้านะครับจากโรงงานเลย แล้วก็ชุดไฟตัดหมอกนะครับ คู่หน้านะครับล้อแม็กขอบ 15 อัลลอยนะครับ จากโรงงานนะครับยางก็จะเป็นขนาด 185 60 15 นะครับนี่ครับเมื่อจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่คือชุดไฟท้ายนะครับ ออกแนวทับทิมนะครับ โลโก้ 1.5G นะครับ จากโรงงานนะครับ โลโก้โตโยต้าแล้วก็สปอยเลอร์นะครับ ติดตั้งเพิ่มและเสริมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เพิ่มก็พามาชมภายในห้องเครื่องนะครับ นี่จะเป็นเครื่องจากเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับ 1.5 เครื่องยนต์ระบบ VVTi นะครับ สเปคโรงงานนะครับยังเดิมๆยังสวยใสเลยนะครับ เครื่องยนต์ไม่เคยแกะนะครับ ยังไงบ้างนะครับ ท่านที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ Vios 1.5G นะครับ ทางอ๊อด อ๊อด ออโต้คาร์นะครับ จัดให้สุดคุ้มเลยนะครับ ในราคาเพียง 269,000 บาทนะครับ ออกรถได้ที่ 0 บาทนะครับ ผ่อนกันสบายๆนะครับงวดละ 5,304 บาทนะครับตลอดอายุสัญญาของ รถคันนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับจากรถคันนี้นะครับ การันตีก็คือ1ได้รถเป็นรถบ้านแท้นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขกิโลอยู่ที่ 90,000 กิโลนะครับ การันตีตัวถังเดิมนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำหรือ สภาพ น้ำท่วมมานะครับ การันตีได้สำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ออกรถที่0 บาทนะครับ ฟรีประกันภัย และประกันช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ประกันเครื่องเกียร์นะครับ แล้วก็ฟรีบริการทำสัญญาถึงบ้าน ฟรีส่งมอบรถถึงหน้าบ้านนะครับ อ๊อด อ๊อด ออโต้คาร์คัดทุกคันรับประกันดีเยี่ยม